สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวอัญชลีกลิ่นเกษร ที่ปรึกษากฎหมายด้านกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล บริษัทสำนักกฎหมายสากลธีรคุปต์จำกัด นับถอยหลังอีกประมาณ 5 เดือน ก่อนที่กฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล จะมีผลบังคับใช้อย่างเต็มรูปแบบ ลองมาสำรวจกันดูว่า องค์กรของท่านพร้อมที่จะปฏิบัติตามกฎหมายฉบับนี้แล้วหรือยังค่ะ ประการแรก ท่านได้สำรวจข้อมูลส่วนบุคคลที่อยู่ในความครอบครองขององค์กรของท่านแล้วหรือไม่ มีข้อมูลส่วนบุคคลของบุคคลประเภทใดบ้างในองค์กรของท่าน เช่น พนักงานลูกจ้าง ลูกค้า คู่สัญญา หรือแม้กระทั่งผู้ถือหุ้นและนักลงทุน บุคคลเหล่านี้ล้วนเป็นเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลทั้งสิ้น นอกจากนี้ ท่านจำเป็นต้องจำแนกประเภทข้อมูลส่วนบุคคลที่ท่านมีไว้ในความครอบครอง ทั้งที่เป็นข้อมูลส่วนบุคคลทั่วไป และข้อมูลที่มีความอ่อนไหว เพื่อจัดการข้อมูลแต่ละประเภทได้อย่างเหมาะสมตามกฎหมายค่ะ พร้อมจัดทำบันทึกรายการกิจกรรมการประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคล เพื่อให้สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล และเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลสามารถตรวจสอบได้ ประการที่ 2 ท่านได้จัดทำนโยบายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล เพื่อประกาศแก่เจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลให้ครอบคลุมทุกกลุ่มแล้วหรือไม่ เนื่องจากการแจ้งความคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล เป็นหน้าที่ตามกฎหมายของท่านในฐานะผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลค่ะ ประการที่ 3 ท่านได้สำรวจกิจกรรมการประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคล ที่มีความจำเป็นต้องขอความยินยอมจากเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลไว้พร้อมแล้วหรือไม่ ทั้งนี้การขอความยินยอมนั้นสามารถทำได้ในรูปแบบของเอกสาร หรือในรูปแบบของระบบอิเล็กทรอนิกส์ ประการที่ 4 ท่านได้จัดเตรียมข้อตกลงการประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคลสำหรับคู่ค้าผู้ให้บริการที่มีฐานะเป็นผู้ประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคล รวมถึงข้อสัญญาเกี่ยวกับการโอนข้อมูลส่วนบุคคล ให้แก่คู่ค้าของท่านที่รับโอนข้อมูลไว้เรียบร้อยแล้วหรือไม่ เนื่องจากท่านจำเป็นต้องกำหนดสิทธิหน้าที่และความรับผิดชอบระหว่างกันให้ชัดเจนตามกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลด้วย ประการที่ 5 องค์กรของท่านมีความพร้อมในมาตรการรักษาความมั่นคงปลอดภัยในข้อมูลส่วนบุคคล เพื่อป้องกันการสูญหาย เข้าถึง หรือเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลโดยมิชอบแล้วหรือไม่ ท่านจำเป็นต้องกำหนดให้ครอบคลุมมาตรการทั้ง 3 ด้าน ได้แก่ มาตรการป้องกันด้านการบริหารจัดการ มาตรการป้องกันด้านเทคนิค และมาตรการป้องกันทางกายภาพ ให้เป็นไปตามมาตรการขั้นต่ำ ตามประกาศกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมค่ะ ด้วยระยะเวลาอันสั้น ก่อนที่กฎหมายฉบับนี้จะมีผลบังคับใช้ ท่านสามารถพิจารณาดำเนินการตามกรอบ 5 ประการข้างต้นนี้ได้เลยค่ะ หากท่านมีข้อสงสัย หรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อตามรายละเอียดด้านล่างนี้ และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ